ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในเขตปกครองของซอสอย่างสมาพันธ์ซังโนะกันนะครับ สมาพันธ์ซังโนะถือได้ว่าเป็นหนึ่งใน5เขตปกครองของซอสที่สำคัญ เพราะเนื้อเรื่องหลักจะดำเนินการที่สมาพันธ์ซังโนะ ซังโนะมีสมาชิกมุเกนเก่าถึง2คนคือคอบบ้าและยามาโตะ ซังโนะเกิดขึ้นหลังจากที่กลุ่มมุเกนได้สลายตัว โดยคอบบ้าและยามาโตะได้มาตั้งสมาพันธ์ซังโนะ สมาพันธ์ซังโนะตั้งมาเพื่อที่จะปกป้องเขต S หรือซังโนะสตรีทช้อปปิ้ง สมาพันธ์ซังโนะเป็นผู้นำเขตซอสเข้าช่วยปกป้องเมือง อย่างเช่นในเดอะมูฟวี่ทั้ง3ภาค
これが答えだ。
กลุ่มของสมาพันธ์ซังโนะคือเพลง Do or Die
試練神からのご指名また俺かよけども。
สมาพันธ์ซังโนะตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองชิคุนิ โดยมีผู้นำคือคอบบ้า คอบบ้าเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูง ความฝันของคอบบ้าคือการรวมซอสให้เป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อปกป้องเมืองชิคุนิ คอบบ้าเป็นคนที่รักเพื่อนมาก เห็นได้จากการที่คอบบ้ายอมทำผิดข้อตกลงระหว่างเขตกับม.ปลายโอยะ คอบบ้ารีบไปช่วยยามาโตะกับจิฮารุที่ม.ปลายโอยะอย่างไม่ลังเล คอบบ้าได้ต่อสู้กับผู้นำเขตซอสของม.ปลายโอยะอย่างมุรายามะ และในที่สุดคอบบ้าก็เป็นฝ่ายชนะ คอบบ้าเป็นผู้นำที่พาสมาพันธ์ซังโนะช่วยปกป้องเมืองหลายครั้ง
俺らのやることは一つしかねえ。何が何でも小悪さんを。
และที่สำคัญ คอบบ้าเป็นคนที่สามารถทำให้ทุกเขตในซอสหันมาช่วยกันปกป้องเมือง คอบบ้ามีเพื่อนสนิทในวัยเด็กอยู่2คนนั่นก็คือยามาโตะกับโนโบรุ สมาชิกซังโนะคนต่อมาคือยามาโตะ ยามาโตะเป็นคนที่รักในความถูกต้อง เห็นได้จากการที่จิฮารุโดนลุม ยามาโตะรีบเข้าไปช่วย
ここでやんじゃねえよ。
หลังจากนั้น ยามาโตะได้ปล่อยให้จิฮารุสู้กับคนที่มีปัญหากันแบบ1ต่อ1 ยามาโตะเป็นเพื่อนรักกับคอบบ้าและโนโบรุมาตั้งแต่สมัยเด็ก ยามาโตะเคยเป็นหนึ่งในสมาชิกของแก๊งมุเกน ยามาโตะถือได้ว่าเป็นเบอร์สองของสมาพันธ์ซังโนะ ส่วนความรู้ด้านภาษาอังกฤษของยามาโตะเท่ากับศูนย์เลยนะครับ
あん時の続きだ。 You ready? You're ready? Right, let's go!
สมาชิกซังโนะคนต่อมาคือโนโบรุ โนโบรุเคยโดนจับมาก่อนเนื่องจากโนโบรุบุกไปต่อยพวกที่มาขืนใจแฟนสาวของเขา โนโบรุเคยอยู่กับพวกคุริวมาก่อน ก็พวกที่พยายามยึดเขตซอสนั่นแหละพวกคุริวอะ โนโบรุกับคอบบ้าและยามาโตะเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่สมัยเด็ก โนโบรุกลับเข้าสมาพันธ์ซังโนะเนื่องจากการที่คอบบ้าช่วยพูดให้โนโบรุคิดได้
でもな、お前のやり方は間違ってたんだ。
สมาชิกคนต่อไปของแก๊งซังโนะคือเทสึ เทสึถือได้ว่าเป็นตากล้องประจำสมาพันธ์ซังโนะ เพราะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเทสึจะเป็นคนถ่ายรูปตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนที่จิฮารุเข้าแก๊งซังโนะครั้งแรก หรือตอนที่คอบบ้าโชว์ท่ามวยปล้ำ ใน High and Low End of Sky เทสึได้ตัดผมสั้นแล้ว
お前らだって分かってんだろ。
あ？ていうかお前誰だよ。
は？てめえ今まで散々一緒に戦ってきたじゃねえかよ。
だから言ったやろ。髪型変えたら誰か分からへんて。
ใน High and Low The Worst Episode O เทสึได้ปล่อยมุกล้อแต่ละแก๊งในซอสเอาไว้ด้วย
まとめるぞ。赤いストールを巻いて、丸いサングラスかけて、歯に謎の銀のやつを入れて、そしてダンプの上に乗って手をコネコネしながら登場。あとはある程度ピョンピョン飛んだら、空を見上げて肉を焼くと。特徴が玉突き事故を起こしてます。ああ。
สมาชิกสมาพันธ์ซังโนะคนต่อไปคือดัน ดันเป็นคนที่ทำให้ซังโนะมีปัญหากับไวรัสคาว แต่สุดท้ายก็จบกันได้ด้วยดี เพราะทั้งสองเขตรู้แล้วว่าคนที่มายุให้สองเขตนี้ต้องสู้กันก็คือพวกกลุ่มคุริว ใน High and Low The End of Sky ดันเป็นคนคัดค้านหัวชนฝาว่าจะไม่เข้าไปช่วยพวกไวรัสคาว
この喧嘩俺は行かへんから。は？お前何言ってんだよ。鉄のことはほっといて、協定を断ったやつだ。
สมาชิกสมาพันธ์ซังโนะคนต่อมาคือจิฮารุ จิฮารุเคยเป็นเด็กนักเรียนม.ปลายโอยะมาก่อน แต่หลังจากการที่เขาได้ไปต่อยกับฟุรุยะ เขาได้รีบวิ่งหนีออกมาจากม.ปลายโอยะ และได้เจอกับยามาโตะโดยบังเอิญ หลังจากที่ซังโนะเคลียร์ปัญหากับพวกโอยะได้แล้ว จิฮารุก็ได้เข้ามาเป็นสมาชิกของสมาพันธ์ซังโนะ
もう一回来い。元気ですか？
合格。
ซังโนะยังมีสมาชิกคนหลักๆอีก3คนนั่นก็คือ เคน ฮิคารุ คาบุโตะ แต่ใน High and Low The Worst Episode O ฮิคารุเหมือนจะลาออกจากสมาพันธ์ซังโนะ
変化するための挑戦ってさ、さよならから始まることもあんのかなって。
ก็สมาชิกหลักๆของซังโนะมีประมาณนี้ครับ ไว้วันหลังเราจะมาเจาะตื้นตัวหลักๆอย่างเช่นคอบบ้ากันนะครับ สำหรับใครที่ดูตอนเช้าก็อรุณสวัสดิ์ครับ ใครดูตอนทานข้าวก็ทานให้อร่อยนะครับ ส่วนใครดูตอนกลางคืนก็ฝันดีนะครับ